A เป็น CH3 CH2 ทั้งหมดห้อย3 OH B เป็น CH3 CH2 ทั้งหมดห้อย4 OH C เป็น CH3 CH2 ทั้งหมด ห้อย5 OH ข้อที่4นะครับ CH3 CH2 ห้อย5 OH B เป็น CH3 CH2 ห้อย4 OH และ C เป็น CH3 CH2 ทั้งหมดห้อย3 OH เนาะ มาพิจารณา น้องจะเห็นว่าจากกราฟนะ น้องจะเห็นว่า A B C นั้นจุดเดือดมันจะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สภาพการละลายน้ำมันจะลดลง นะครับ มาพิจารณาช้อยข้อที่1จะเห็นว่าหมู่ฟังก์ชันมันต่างกัน อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ อันนี้เป็นแอลดีไฮด์อันนี้เป็นคาร์บอกซิลิก ถามหน่อยเถอะระหว่างคาร์บอกซิลิกแอลกอฮอล์และแอลดีไฮด์อันไหนนะที่มีจุดเดือดสูงที่สุดคำตอบคือคาร์บอกซิลิกจริงปะเพราะคาร์บอกซิลิกมีไฮโดรเจนบอนด์ ตั้ง2ตำแหน่งนะครับส่วนแอลกอฮอล์มีไฮโดรเจนบอนด์1ตำแหน่งเอง นะครับ รองลงมาถึงต้องเป็น แอลดีไฮด์เพราะฉะนั้นต้องเรียงเป็น C A B จริงปะไม่ใช่เป็น A B C ตามที่เขาบอก นะครับข้อ1จึงผิด ต้องเป็นคาร์บอกซิลิก A ควรเป็นคาร์บอกซิลิกเนาะ B ควรเป็นแอลกอฮอล์และ C ถึงค่อยเป็นแอลดีไฮด์นะครับ ถึงจะถูกต้อง ข้อที่2นะครับ ถ้าพิจารณาตามแค่เฉพาะจุดเดือดเนาะจุดเดือด จุดเดือดน้องจะเห็นว่านะครับอันนี้คาร์บอกซิลิกจุดเดือดต้องสูงสุดอยู่แล้ว จุดเดือดต้องสูงสุดนะครับแอลกอฮอล์ จุด แอลกอฮอล์จุดเดือดต้องรองลงมาแล้วก็แอลดีไฮด์จุดเดือดต้องต่ำสุดจะเห็นว่า A นั้นมีจุดเดือดต่ำสุดจริงปะ A มีจุดเดือดต่ำสุดส่วน ซึ่งไม่จริงเลยเพราะตรงนี้มันเป็นคาร์บอกซิลิกคาร์บอกซิลิกต้องมีจุดเดือดสูงสุดเพราะฉะนั้นข้อที่2จึงผิด ข้อที่3นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นแอลกอฮอล์ทั้ง3ตัวเลย มันต่างกันที่ว่ามีคาร์บอนต่างกัน นะครับจำนวนคาร์บอนต่างกันข้อที่ A นั้นมีคาร์บอน4B มีคาร์บอน5และ C มีคาร์บอน6นะครับการที่มันเพิ่มมวลโมเลกุลเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับจะทำให้จุดเดือดเพิ่มขึ้นแต่ว่าสภาพการละลายลดลงเพราะฉะนั้นจึงตอบข้อที่3นี่แหละถูกต้อง เพิ่มมวลโมเลกุลทำให้เพิ่มแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลจริงปะทำให้จุดเดือดมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเพิ่มตำแหน่งที่ฝั่งที่มันไม่มีขั้วไปมากๆนะครับก็จะทำให้ สภาพการละลายน้ำก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ข้อที่3นี่แหละคือคำตอบข้อที่4นะครับมันตรงข้ามกับข้อที่3เลยคือ A นั้นเป็น C6 B เป็น C5 และ C เป็น C4 นะครับ C5 จุดเดือดต้องสูงกว่า C4 สูงกว่า C3 ซึ่งมันไม่ตรงกับกราฟของจุดเดือดแล้ว นะครับข้อนี้จึงตอบข้อที่3ข้อที่ 44 นะครับ สาร A และสาร B เป็นสารอินทรีย์ที่มีจำนวนคาร์บอนเพียง 2 อะตอม แต่เป็นสารประกอบต่างชนิดกัน มีปฏิกิริยาดังนี้ A บวก B ได้ W บวกน้ำ B บวกโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้เป็น X บวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ B บวกโซเดียมนะครับได้เป็น Y บวกกับแก๊สไฮโดรเจน A นะครับบวกกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนั้นไม่เกิดปฏิกิริยา แต่ถ้า A ไปบวกกับโซเดียมโลหะโซเดียมได้เป็น Z บวกกับแก๊สไฮโดรเจน ข้อสรุปใดนะครับเป็นไปได้ข้อที่ 1 คือ Y เป็นขอโทษครับ W เป็นเอสเตอร์ที่ชื่อเอทิลอะซิเตตข้อที่ 2 W X Y เป็นสารชนิดเดียวกัน ข้อที่ 3 Y กับ Z เป็นเกลือชนิดเดียวกัน ข้อที่ 4 คือ A B มีสูตรเป็น กรดอะซิติกแล้วก็เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ตามลำดับ นะครับก็มาดูว่า A B X Y Z นั้น W X Y Z มีสูตรโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่า A และ B นั้นเป็นคาร์บอน2อะตอมใช่ไหม มีคาร์บอนเพียง2อะตอมเท่านั้นนะครับ ถ้ามาพิจารณานะครับ B อันเนี้ยข้างบนปฏิกิริยาแรกน้องไม่รู้อยู่แล้วว่า A กับ B มันคืออะไรผ่านไปก่อนมาดูปฏิกิริยาอันที่2นะครับเขาบอกว่า B ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้เป็น X บวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะเห็นว่า B ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนั้น B ต้องเป็นกรดคาร์บอกซิลิกจริงปะเนื่องจากว่ามีแค่2อะตอมจึงเป็น C3 H 2 C3 COOH จริงปะ มีคาร์บอน2อะตอม นะก็คือกรดอะซิติกนั่นเอง B ซึ่งกรดอะซิติกก็ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมจริงไหมได้เป็น Y บวกกับ ไฮโดรเจนแก๊สไฮโดรเจนออกมา คราวนี้รู้ว่า B นั้นเป็นกรดอะซิติกเราจึงรู้ว่า X เนี่ยเป็น โซเดียมอะซิเตต นะครับเพราะว่า กรดอะซิติกไปทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตได้จะเป็นโซเดียมอะซิเตตบวกน้ำบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ Y นะครับคืออะไร เอากรดอะซิติกไปบวกกับโลหะโซเดียมได้ Y ออกมาก็เป็นโซเดียมอะซิเตตเหมือนกัน คราวนี้ มาดู A เขาบอกว่าไม่เกิดปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตนะครับแต่ A นั้นเกิดปฏิกิริยากับโซเดียมโลหะโซเดียมกลายเป็น Z บวกกับ แก๊สไฮโดรเจน จะเห็นว่ามันไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตใช่ไหมแต่ว่ามันทำกับโลหะโซเดียมฉะนั้น A ต้องเป็นแอลกอฮอล์เนื่องจากว่ามันมีคาร์บอน2อะตอมจึงเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ นะครับเมื่อเอทิลแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้เป็น Z จะได้เป็น โซเดียมเมทอกไซด์นะครับ Z เป็นโซเดียมเมทอกไซด์ โซเดียมเอทอกไซด์นะครับ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ ครับรู้ Z แล้วคราวนี้เหลือตัวอะไรที่เราไม่รู้เหลือตัว W เขาบอกว่าเอาเอทิลแอลกอฮอล์กับกรดอะซิติกมาทำปฏิกิริยากันนะครับได้เป็น Y บวกกับน้ำ แป๊บหนึ่ง เอาเอทิลแอลกอฮอล์นะฮะ เมื่อกี้ A คืออะไรนะเอทิลแอลกอฮอล์ ทำปฏิกิริยากับกรดอะซิติก ได้เป็น อะไรก็ไม่รู้กับน้ำมันคือเอสเตอร์จริงป่ะแอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับกรดอะซิติก แอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับกรดคาร์บอกซิลิกนะครับได้เป็นเอสเตอร์บวกกับน้ำคือปฏิกิริยา esterification นั่นเองนะครับได้ออกมาเป็น CH3 C double bond O CH2 CH3 ตัวนี้ซึ่งตัวนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับอ่านฝั่งแอลกอฮอล์ก่อนมันคือเอทิล อะซิเตตนั่นเอง คือตัว W คือตัวนี้ นะครับ คราวนี้มาพิจารณานะครับ ข้อสรุปใดเป็นไปได้ข้อที่1คือ W เป็นเอสเตอร์ที่ชื่อว่าเอทิลอะซิเตตจริงปะจริงเลยเห็นปะเอทิลอะซิเตตเพราะฉะนั้นข้อที่1นั่นแหละถูก ก็ตอบข้อที่1เลยข้อสรุปใดเป็นไปได้ข้อที่2นะครับ W X Y เป็นสารชนิดเดียวกัน W นั้นเป็นเอทิลอะซิเตต X Y นะครับส่วน XY นั้นเป็นโซเดียมอะซิเตต มันคนละสารกันจริงไหมเพราะฉะนั้นข้อที่2จึงผิด ข้อที่3 Y และ Z เป็นเกลือชนิดเดียวกัน Y เป็นโซเดียมอะซิเตตนะครับส่วน Z เป็น โซเดียมเอทอกไซด์ โซเดียมเอทอกไซด์กับโซเดียมอะซิเตตคนละตัวกันแล้วจริงปะเพราะฉะนั้น Y Z ตอบ ไม่ใช่เกลือชนิดเดียวกัน A และ B มีสูตรเป็น A เป็นกรดอะซิติกและ B นั้นเป็นเอทิลแอลกอฮอล์หรือเอทานอลจริงป่ะไม่จริง B ต่างหากที่เป็น เอทานอลส่วน A เป็น ขอโทษครับมึนเอาใหม่ A เป็นเอทานอลส่วน B เป็นกรดอะซิติกนะครับ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า A นั้น ทำปฏิกิริยากับโซเดียม ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมนะครับแต่ไม่ทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเพราะฉะนั้น A ต้องเป็นแอลกอฮอล์ ส่วน B นะครับทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตจึงเป็นกรดคาร์บอกซิลิก นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ 4 มันสลับกัน A ต้องเป็นแอลกอฮอล์ส่วน B ต้องเป็นคาร์บอกซิลิก ข้อนี้ถามว่าข้อใดสรุป ถูกต้องก็ตอบข้อที่ 1 นั่นเอง W เป็นเอสเตอร์ที่ชื่อว่าเอทิลอะซิเตต ข้อที่ 45 นะครับข้อใดเปรียบเทียบความเป็นกรดหรือเบสของสารที่ถูกต้องนะครับข้อที่ 1 ความเป็นกรดกรดอะซิติกนั้นมีความเป็นกรดสูงกว่าเอสเตอร์ข้อที่2นะครับความเป็นเบสแอลกอฮอล์มีความเป็นกรดสูงกว่าเอมีนข้อที่3นะครับความเป็นกรดของเอไมด์สูงกว่าแอลกอฮอล์ข้อที่ 4 คือความเป็นเบสของเอมีนเท่ากับเอไมด์หรือประมาณใกล้เคียงเท่ากับเอไมด์ ก็มาพิจารณาทีละตัวเลยข้อที่ 1 คือความเป็นกรดเนาะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ากรดอะซิติกนะครับมันก็ต้องมีความเป็นกรดสูงที่สุดในสารอินทรีย์ทั้งหมดจริงป่ะนะครับ สูงกว่าเอสเตอร์ถามว่าทำไมถึงอะซิติกนั้นมีความเป็นกรดสูงกว่าเพราะว่านะครับ อะซิติกมีหมู่เป็นคาร์บอกซิลจริงไหม C double O OH นะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับ มัน want มากมัน want ที่จะหลุดไฮโดรเจนออกเพราะเมื่อมันหลุดไฮโดรเจนออกกลายเป็น C double bond O แล้วก็ O ลบซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถเกิดการ resonance ได้เมื่อสารเกิดการ resonance สารจะมีความเสถียรมากขึ้นจริงไหมตัวมันอยากให้ตัวมันเสถียรมากขึ้นมันก็อยากจะปล่อยไฮโดรเจนออกไปสารที่ทำหน้าที่ปล่อยไฮโดรเจนคือสารที่เป็นกรดจริงปะ ขอโทษ เอาใหม่ อย่างนี้นะครับเป็นลูกศรสองหัวเกิดการ resonance กันนะครับเพราะฉะนั้นคาร์บอกซิลิกจึงมีความเป็นกรดสูงกว่าเอสเตอร์เพราะว่าเอสเตอร์มันไม่มีไฮโดรเจนมาเกาะกับตัวหมู่คาร์บอกซิลจริงปะ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนี่แหละถูกมีความเป็นกรดสูงสุด ข้อที่2นะครับเทียบความเป็นเบสถามว่าสารอินทรีย์อะไรนะชนิดใดนะที่มีความเป็นเบสตัวเดียวที่เคยสอนไปคำตอบคือเอมีนจริงป่ะเพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าแอลกอฮอล์มีความเป็นเบสสูงกว่าเอมีนได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะเอมีนมีอะไรมันมี lone pair อยู่นะครับ lone pair อิเล็กตรอนอยู่ที่ไนโตรเจนทำให้สามารถรับไฮโดรเจนเข้ามาได้ นะครับสามารถรับไฮโดรเจนเข้ามาได้สารที่สามารถรับไฮโดรเจนเข้ามาได้แสดงว่าสารที่มีสมบัติเบสนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเอมีนต้องมีความเป็นเบสสูงกว่าแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงผิด ข้อที่3นะครับทดสอบความเป็นกรดระหว่างเอไมด์นะครับกับแอลกอฮอล์น้องจำได้ไหมว่าแอลกอฮอล์สามารถทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมซึ่งปฏิกิริยาที่แอลกอฮอล์ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมนั้นเป็นปฏิกิริยาที่แสดงความเป็นกรดของแอลกอฮอล์คือจากเดิมที่มันเป็น ROH ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้เป็น RONA บวกจริงไหม บวกกับแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งจะเห็นว่าเห็นไหมจากที่ ROH กลายเป็น RO ลบ จะเห็นว่ามันจ่ายไฮโดรเจนออกไปนะครับจ่ายธาตุไฮโดรเจนออกไปธาตุที่เสียโปรตอนออกไปแสดงว่าเป็นธาตุที่เป็นกรดจริงไหม แต่น้องเคยได้ยินไหมว่าเอไมด์ทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้ไม่เคยมันไม่สามารถทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้เพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เท่านั้นที่มันมีสมบัติเป็นกรดสูงกว่าเอไมด์ นะครับความเป็นกรดมันต้องสูงกว่าเอไมด์เพราะเอไมด์ไม่สามารถทำปฏิกิริยากับโลหะโซเดียมได้ทั้งที่โลหะโซเดียมนั้นมีความเป็นเบสสูงมากๆสารที่ไม่สาร กรดทำปฏิกิริยากับเบสเป็นปฏิกิริยาการสะเทินนะครับเพราะฉะนั้นเอไมด์จึงมีสมบัติเป็นกลาง ข้อที่4นะครับเปรียบเทียบความเป็นเบสระหว่างเอมีนกับเอไมด์นะครับ ถามว่า มันเขาบอกว่ามีความเป็นเบสเท่ากันจริงปะไม่จริงคำตอบคือ เอไมด์ต้องมีความเป็นเบสสูงกว่าขอโทษครับเอมีนต้องมีความเป็นเบสสูงกว่าเอไมด์มากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเอมีน ไนโตรเจนของตัวเอมีนนั้นมี lone pair อิเล็กตรอน lone pair อิเล็กตรอนเนี่ยทำให้สามารถรับไฮโดรเจนรับโปรตอนรอบข้างออกเข้ามาหาตัวเองได้สารที่ทำหน้าที่รับโปรตอนนั้นก็คือสารที่ทำหน้าที่เป็นเบสนั่นเองส่วน พวกเอไมด์คือ CR แล้วก็ C double bond O NH2 ตัวเนี้ย มันไม่สามารถ รับโปรตอนมาได้เพราะว่า lone pair อิเล็กตรอนของ ไนโตรเจนตรงเนี้ยมันเอามาใช้ในการ resonance นะครับโดยตัวเนี้ยเกิดการ resonance กลายเป็น R C double bond O เอ้ยผิดมึน R C O ลบ double bond NH2 บวก นะครับเกิดการ resonance กลายเป็นตัวนี้นะครับแล้วมันจะ resonance กลับไปกลับมาระหว่าง2ตัวนี้ ทำให้อิเล็กตรอน lone pair อิเล็กตรอนตรงไนโตรเจนนั้นไม่สามารถรับโปรตอนจากสิ่งแวดล้อมมาได้นะครับสารที่มันไม่สามารถรับโปรตอนหรือจ่ายโปรตอนมาได้ก็มีสมบัติเป็นกลางจริงไหมเพราะฉะนั้น เอมีนต้องมีความเป็นเบสสูงกว่าเอไมด์มากๆเพราะว่า lone pair อิเล็กตรอนที่ไนโตรเจนของเอมีน สามารถรับโปรตอนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อเดียวที่ถูกต้องคือข้อที่1คือคาร์บอกซิลิกมีความเป็นกรดมากที่สุดมากกว่าเอสเตอร์นะครับ ก็จบเรื่อง เคมีอินทรีย์แล้วนะครับ